อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox น้องเหมยก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า World of Dragon กันอีกเช่นเคยนะ ก็ในคลิปนี้จะไปทำการสู้กับเจ้ากอร์กอนละกันนะในคลิปนี้ก็ก็อื่นเลยฮะเราขอทำการเตรียมของก่อนละกัน ตอนนี้คือ เออผมยังไม่ได้ย่างเนื้อนี่หว่าแต่แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเผื่อผมมีผ้าปิดตาที่แบบใกล้จะพังเต็มที่แล้วอะ ผมไม่มีนี่ฮะ ผมไม่มีใยแมงมุม ขาดใยอะ เออผมว่าไปเลยดีกว่าไหมเนี่ย ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวมันจะคลิปจะยาว ก็ไปกันเลยฮะ เออแล้วก็ด้านหน้านี่คือก็จะเป็น <laughs> โฟมมันก็จะเป็นโฟมตัวใหญ่ ผมก็ทำการเออเพิ่มไซส์ฮะ ไปหาข้อมูลในการเพิ่มไซส์มาแล้วก็ เพิ่มไซส์แบบให้มันใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็ damage หนึ่งพันกับเลือดหนึ่งพันเป็น damage ที่แรงที่สุดแล้วฮะ โอ้ยรู้สึก lag ๆ ตอนนี้ ตัวใหญ่มาก ไซส์ประมาณสักสามสิบนะผมปรับเอาไว้นี่ไง ตัวยังใหญ่เลย แล้วก็ชื่อแม่งชื่อตัวใหญ่นะฮะ ชื่อแม่งใหญ่ตามด้วยว่ะ สุดยอดไปเลย แต่ว่าต้องใช้เป็นอันนี้เนื้อวัว เนื้อวัวย่างนะฮะ ตั้งหกสิบสี่ชิ้นกันเลย เยอะมากๆ ผมก็แบบไม่ค่อยเจอวัวเลยอะ ตรงนี้ก็มีแต่ไก่ด้วยเนี่ย <laughs> มีแต่ไก่ฮะตรงนี้นี่ เออผมว่าแปลงร่างเป็นค้างคาวดีกว่า เพราะว่าค้างคาวมันสามารถบินได้ฮะ ก็แต่ว่ามันบินแบบมันบินแปลกๆอ่ะ ก็คือเราต้องกดปุ่มเนี่ยปุ่มกระโดดอะรัวๆมันจะบินให้ฮะถ้าเกิดเราไม่กดมันจะดิ่งลงมาเลยเนี่ยประมาณนี้ฮะโอ้ยบินสิบินสิต้องกดแบบย้ำๆอ่ะ บินยากมากเลย เออ mod แปลงร่างในเวอร์ชันอันนี้ฮะมันมี bug เยอะไง เอ้ยขึ้นขึ้นโอ้แหลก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 แม่ง <laughs> map มันโหลดนะเลยแหลกอ่าโอเคไปกันต่อฮะ เรื่อยๆโอ้ยชอบล่วงว่ะ ตรงนี้มีตัวอะไรไหมเนี่ย น่าจะไม่มีฮะ แถวนี้ ผมว่ามันน่าจะไวกว่าการเดินนะ แต่มันชอบล่วง มันแหลกแล้วมันล่วงนะ มันโหลด map ตามมาถึงตรงหมู่บ้านของ เอ พี ซี แล้วของ Villager โอ้อ้าวผมโดน damage จากอะไร เอ้ย <laughs> มีการค้างด้วย อย่าเพิ่งค้างสิ เราต้องแบบบินไปทางนี้ฮะ ไปหาปราสาทของกอร์กอน เอ่อ มาทางนี้เลยแล้วกัน บินเรื่อยๆฮะ มันเหมือนจะมีข้อกระทิตตรงนี้นะฮะ แถวๆเนี้ยผมจำได้ ผมยังไม่ได้ฆ่ามันนะฮะ โอเค มีเป็นลามะปะด้านบนนะฮะ แล้วก็บินมาทางนี้เลยแล้วกัน โอ้บินแบบใช้เวลาบินก็จัดว่าสองนาทีฮะ ไวอยู่ไวอยู่ โอ้ถ้าเกิดเดินนี่ผมว่าน่าสักห้านาทีเพราะมันต้องข้ามเขาไปด้วยไง โอเค บินไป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 เรื่อยๆ ผมไม่ตัดนะตรงนี้ ผมขี้เกียจตัดไง อ่า อีกแค่นิดเดียวฮะ ก็จะถึงละ ด้านหน้าเลยเป็นปราสาทของกอร์กอน ตรงนี้ อ่า เจอละ แต่ว่ามันจะอันตรายมากๆฮะ ผมต้องแบบใช้ผ้าปิดตาในการ <laughs> เข้าไปในนี้ฮะ มาแปลงร่างกลับเป็นคนปกติแล้วกันนะ ผมมีตัวแปลงร่างเยอะมากอะ โอเค กลับไปเป็นร่างเดิมฮะ จัดไป ใส่ชุดเป็นนี่ฮะ เป็นชุดของซีสเพนละ อึดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมใส่เป็น Advanced Protection มาด้วยนะฮะ แล้วก็ Unbreaking เอ่อ เตรียมมานี่ก่อน โอเค อันนี้เก็บไปเนื้อ ผมลืมย่างเลย แล้วก็ดอกไม้เนี่ยมาทำไมวะเนี่ย โอเค ไปฮะ กินก่อน เตรียมพร้อมเอาไว้ แล้วก็ เออ เรามีท็อตอยู่ต้องใช้ท็อตเพราะมันมืดมากข้างในนี้โคตรมืด มาพร้อมแล้วฮะ อุ้ยนี่ฮะมืดเลย เดี๋ยวก่อนปักปักไฟก่อน แล้วก็ตรงนี้ปักไฟไว้ เฮ้ยมันมีใยแมงมุมนี่แบบผมว่าผมคราฟไอ้ผ้าปิดตาอันใหม่แล้วกัน อันนี้คือมันใกล้จะพังไงผมกลัวมันพังแล้วก็ จี จี แล้วก็พังนี่แบบผมโดนกอก้อนสาบเป็นหินแน่ๆเลยฮะ ทำเป็นโต๊ะคราฟก่อน โอเค โอ้ยไข่ไก่ อ่า มันคราฟแบบไหนนะ ผมก็ลืมแล้วผ้าปิดตาแบบนี้ปะ แล้วก็เอาใยแมงมุมมา ตรงกลาง อ้าว เอาไม่ใช่ <laughs> เออมันไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนนะ หรือว่าต้องใช้ไอ้หนังแค่อันเดียวแล้วก็ใยมาอีกสองตรงนี้ หรือเปล่า โอเค มาฮะ ลองทำดูแล้วกัน อ่ะใช่ <laughs> มันคราฟผิดปะโถเว้ย มา เมื่อกี้คือรีเกมฮะมันแหลกมากๆเลย เมื่อกี้นี้ โอเค หายแหลกยังเนี่ย น่าจะยัง <laughs> โอเค แต่ก่อนนะ ต้องเปิดปุ่มตรงนี้ฮะ กดไอ้คันโยกตรงนี้ ชึบมันก็จะเปิดเป็นทางเข้าไปหากอก้อนนะฮะ นี่ไง เป็นบันไดลงไปเลย แต่ว่าจะต้องทำการใส่เป็นอันนี้ก่อน ผ้าปิดตาก่อนละกัน โอเค เรียบร้อยฮะ ตอนนี้แม่งมีเสียงหัวเราะด้วย ด้านล่างนี้ โอ้โห แม่งหลอนฮะ หลอน หลอนอยู่ปัก <laughs> ปักไฟแม่งเลยฮะ โอ้ย อย่างตึ๊บเลย ตรงไหนเอ่ย อยู่ไหน มาถึงก็เจอกับกะโหลกสเกลตัน ตรงนี้ปะเนี่ย เสียงมันหัวเราะตรงไหนวะเนี่ย ตรงนู้นปะ โอ้โห แม่ง <laughs> โคตรสยองขวัญเลยตอนนี้ เอ่อ อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้มันหายากกว่ามัน เฮ้ย เอานี่ไงเจอละ เลือดร้อยหนึ่ง โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค พุ่งมาหาเลย เลยฮะ ตีเลย เออ อุ้ยดาบ อุ้ยดาบผมโคตรแรงอะ damage ผมแรงมากอะตอนเนี้ย โอ้โห แม่งกอก้อนแบบชิวๆเลยอะ เลือดน้อยเกินฮะ กอก้อนร้อยหนึ่งเองอะ อื้อหื ม <laughs> อย่างชิวเลยผมไม่กล้าตีให้มันตายเลยแบบมันจะจบไวเกินไปนะฮะเดี๋ยวคลิปสั้นเกินไง เออ โอ้ผมไม่อยากตีแล้วว่ะ ใช้มือตีแล้วกันอะมือตี damage สี่เลยอะโอ้โหแม่ง damage ผมโคตรแรง แรงแบบสุดๆหยุดไม่อยู่เลยงานนี้ อืมนี่ฮะตีเลย ตบตบหน้าตบหน้าตบหน้า โอเคผมว่าใช้ดาบดีกว่า ตีฮะเรียบร้อยตายโอเคได้มาแล้วได้เป็นหัวของกอก้อนมาแล้วฮะก็คือหัวนี่มันสามารถทำให้ศัตรูที่มองเรากลายเป็นหินได้แต่ว่า มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะต้องคิดดีๆหน่อยอันนี้เป็น item ที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็หายากด้วยต้องหาเป็นกอก้อนไง นี่ฮะ เป็นหัวของกอก้อนเลย แต่มัน <laughs> แต่มันก็นะมันเป็นของ rare ฮะ ของดีมันก็ย่อมมีแบบผลเสียนะเออ มีดีมีเสีย แต่ก่อนนะผมมีร่างกอก้อนหรือเปล่าฮะนี่ไงโอเคกดแปลงร่างก่อนละกัน โอเคนี่ผมกลายเป็นกอก้อนแล้วฮะอ่าโคตรเท่เลย เท่มากๆฮะนี่ดูแอนิเมชันในการวิ่งในการเลื้อยซะก่อน โอ้แม่งเท่อะเท่แบบมากๆฮะ อืมแล้วก็มุมมองคือมุมมองไกลนะเนี่ยไกลมากฮะ โอเคผมก็ทำการสังหารกอก้อนได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วในคลิปนี้ แต่มันผ่านไปแค่กี่นาทีวะเนี่ยแล้วก่อนนะขอดูก่อนประมาณสัก แปดถึงเจ็ดนาทีหรือเปล่านะฮะตอนนี้ แต่ว่าในถ้ำนี้คือผมว่ามันเหมาะในการสร้างเป็น เอ พี ซี Custom กอก้อนเอาไว้ในนี้เอาไว้แลกของเออผมว่าเอาไว้แบบแลกหัวดีกว่าไหมสร้างเอาไว้แลกหัวตรงนี้ เดี๋ยวเอาไว้ทำนอกรอบแล้วกันเดี๋ยวขอทำการมาเปิดตรงนี้ก่อนปักไฟไว้ก่อนเดี๋ยวพวกซอมบี้เกิด โอเคฮะแล้วก่อนนะปรับเป็นแบบนี้แล้วกันมันมีใยอยู่ต้องการใยนะฮะเก็บใยไว้เผื่อแล้วกันเดี๋ยวเราไม่มีใช้เดี๋ยวก็มาหาอีกฮะ โอเคแล้วก็ต้องเอาให้หมดเลยตรงนี้ ต้องการเยอะๆก็คลิปนี้คือผมอัดคลิปดองไว้ฮะดองไว้อีกเช่นเคยแล้วกันเออ <laughs> เพราะว่าผมจะเร่งแบบเออโปรเจกต์ modpack นี้ให้จบนะฮะเพราะว่าผมมี modpack อันอื่นที่รอไว้อยู่แล้วนะฮะ โอเค เอามามาตัดมาตัดมา ก็ต้องเล่นแบบรีบ <laughs> รีบรีบฮะเร่งเร่งหน่อยๆแล้วกันเออ เร่งคลิป ให้มันแบบลงแบบ <laughs> เสร็จแบบไวๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดผมอัดคลิปนานเกินนะมันจะ render คลิปตัดต่อคลิปแบบโคตรของโคตรนาน มันจะเสียเวลาไง ผมจะอัดคลิปเออไม่เกินสิบหกนาทีแล้วกันนะฮะเออประมาณนี้ อ่าโอเคปักหมดละผมว่าไปดีกว่านะ แต่ต้องกลับไปที่บ้านอีกฮะ จะต้องหาพวกวัวอีกอะ อืมยังไงดีฮะผมว่าหาวัวคือนานแน่ๆเลยไปกินก่อนแล้วกัน ก็ก้อนหลุดฮะตอนนี้เออ หลุดออกมาภายนอกแล้วอ่า มาตัดคลิปกันมาที่บ้านเลยละกันกว่าจะมาได้ฮะแม่งนานมากตอนนี้คือมืดตึ๊บเลย แล้วก็เออ death worm ผมไปไหนวะเนี่ย death worm อ้าว death worm หายไปอีก อย่าบอกนะว่าตายอ่ะ death worm อ่ะไม่นะ ก่อน skeleton มา เรามีธนูฮะอุ้ยมีเฮ้ยมีเสียงโดน damage นะฮะนี่เสียงโดน damage เฮ้ยโคตรดีเลย ยิงหัวโอเคได้ร่าง skeleton มาแล้วฮะ เก็บเวลมาก่อน เอออีกตัวนึงตรงนี้ โอ้ยไม่โดน นี่ไงเรียบร้อยโดน เก็บพวกนี้มากระดูกมาแล้วกันไอ้แล้ว death worm ผมหายไปไหนเนี่ย death worm หรือว่าไปติด bug ตรงไหนอีกหรือเปล่าเนี่ย death worm นะฮะ monster ใน modpack นี่คือมันชอบติด bug เอานี่ไงไปตก <laughs> ไปตกตรงหลุมน้ำตรงนี้อีกโอ้ยปวดหัวเลยฮะนั่นคือม้าดีกว่านึกว่าวัวแม่งลายแบบ <laughs> สีขาวดำๆเอ่อต้องทำทางให้เจ้า death worm ผมขึ้นมาฮะมันไปอยู่ตรงนี้ถึงว่าทำไมมี skeleton เกิดแถวนี้ ต้องทำทางอ่ะโอ้โหแม่ง <laughs> เสียเวลาอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเคแต่ต้องวางบล็อกก่อน เฮ้ยทำไมวางไม่ได้มันติด death worm หรือเปล่า โอเควางแบบนี้แล้วกันนะแล้วก็เออไงดีต้องทุบตรงนี้ออกไป ต้องทำไปทางใหญ่ๆเพราะว่า death worm มันตัวใหญ่ hitbox มันน่าจะใหญ่นะฮะหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน จะต้องทุบก่อนทำทางให้ death worm ขึ้น โอเคนายขึ้นไปเลย death worm เราทำทางให้แล้ว มัน monster มัน bug อะ <laughs> ไอ้ monster พวกเออพวก death worm กับ sea serpent มันชอบ bug นะครับ bug แบบติดนั่นติดโน่นติดนี่อยู่บ่อยครั้งโอเคไปเลยเออไปตีพวก monster ทางนี้เลย ผมต้องมากบไอ้ตรงนี้แล้ววะแต่ว่าอืมผมขี้เกียจกบอะ <laughs> โอเคแบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็บล็อกพวกนี้ก็ทิ้งแล้วกันนะวางไว้หมดนะมันเปลืองมันเยอะเกินของในตัวเดี๋ยวของเต็ม โอเคผมว่าเราจะทำการไปหานี่ฮะเอ้ยนี่มัน death worm ตัวใหญ่ของผมโอเคตัวไอตัวนั้นแหละ <laughs> นะไอตัวเดิมแหละ โอเคแต่ต้องเอาของเก็บก่อนของนี่ก็เยอะ มากๆเลยในตัว โอเคเข้าไปเลย เอ่อเรามีเป็นอะไรบ้างหัวของกอก้อนนี่ต้องเก็บเอาไว้เลยฮะมันเป็นของที่ rare มากๆแล้วก็เอ่อประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ต้องย่างเนื้อกินด้วยเพราะเนื้อก็ไม่ค่อยมีแล้วเนื้อย่างอ่ะ โอเคย่างไก่เลยไก่นี่ได้มาเยอะจากคอกาทิสนะฮะ อ๋อนี่เก็บมาแล้วกันผมมีเหล็กอยู่กี่อันเนี่ยห้าอันเองเหรอผมจำได้ผมมีเยอะนะผมไปขุดมาเยอะนะ มันหายไปไหนวะเนี่ยเหล็ก อ๋ออยู่นี่โอเคฮะนี่ไงมีเหล็กเยอะมากเลย โอเคต้องรอให้เนื้อไก่มันย่างเสร็จอะตอนนี้รอก่อน รอก่อนแล้วกัน มามันย่างเร็วอยู่ฮะ โอเคแล้วก่อนอ่ามีเนื้อมีเนื้อย่างอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้ เนื้อหมู เอามา แล้วก็เอาเนื้อนี่ฮะ เนื้อวัวย่างไปก่อน แล้วก็ต้องเก็บเนื้อวัวไว้ด้วย มันเป็นของที่แร เพราะว่าเอาไปแบบให้โฟมมันตามเรามาได้ฮะ โอเคนี่มา เนื้อไก่ เอาไว้กิน อ่า สิบแปดชิ้นได้อยู่อ่ะ เยอะอยู่ แล้วก็เออ นี่เคลียร์ของก่อน ของก็เยอะในตัวฮะ โอเค ผมว่าแปลงร่างเป็นอะไรดีฮะ แต่ผมมี skeleton อยู่ เออ skeleton นี่ก็จัดว่าได้อยู่นะ เนี่ยเราเป็น skeleton แล้ว ใส่ชุดเกราะด้วย <laughs> โคตรเท่ เนี่ยหน้าเป็นกระดูกเลย แล้วก็มือก็เป็นกระดูกเล็กๆ จิ๋วๆนะฮะ เอ่อ ถ่านหินก็ใกล้หมดแล้วว่ะ อันนี้ก็ต้องย่างไว้ก่อนนะฮะ โอเค ผมว่าไปหาวัวดีกว่า เอามาไว้แถวบ้าน เพราะวัวแถวบ้านมันหายากอะ หายากมากๆ อืม นอนก่อนแล้วกัน นอนนอกบ้านเอา เฮ้ย เราไม่สามารถนอนได้ถ้าเกิดเราเป็น monster อยู่ โอ้โห กลับเป็นร่างปกติแล้วกัน อ๋อ เฮ้ย กด กดอะไรมั่วตัววะเนี่ยผม โอเค กลับเป็นคนเดิมนะฮะ มา เราก็ทำการนอน โอเค นอนได้แล้ว รอเช้าแล้วก็ไปหาวัวกันดีกว่าฮะ เดินหาวัวแถวบ้าน โอเค ทุบเตียงไปด้วย ไป let's go ตามล่าวัวคลิปนี้ ถ้าเกิดหาเจอแล้วก็จะปิดคลิปแล้วฮะ เพราะว่าน่าจะอัดมานานแล้วแหละ จะต้องตัดต่ออีกเยอะเลย สวัสดีซอมบี้ ยิงเลย ตายฮะ เอ้ย คลิป <laughs> ตกใจมาเลย ไอ้ตายเถอะ เอ่อ แปลงร่างเป็นกอก้อนดีกว่านะ ผมว่ามันเท่ดีฮะ ผมชอบ มา หาวัว หาวัว มีวัวหรือเปล่าแถวนี้ มีแต่ มีแต่ไก่นะฮะ ด้วยทิ้นลิ้นพันกันเลย <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย โอ้โห พูดไวเกินฮะ แม่งตื่นเต้น เอ่อ ตรงนี้ไม่มี เอ้ย มีแต่ไซคอบนี่ว่า ด้านหน้า โอเค สวัสดีนะไซคอบ ไซคอบ วี เอส กับกอก้อนมาล่ะ แต่เป็นกอก้อน ที่เป็นร่างของผมนะฮะ เออ แต่ก่อนเราจะเปิดด้วยธนูไฟนะฮะ ยิงไปหนึ่งทีแล้วกัน เอามันไปไหนวะเนี่ย เอาวิ่งหนีเฉยเลย แต่แป๊บหนึ่งนะ มีแกะแล้วฮะ ไซคอบมันจะมีแกะติดตามไว้ประมาณสักสี่ตัว โอเคมา เราจะกดนั่งแล้วก็กดตีแบบชิวๆ มันกดหยิบเราไปกินไม่ได้ อ่า โอ้ย โอ้ มันจะยกเราขึ้นไปกินนะ นี่ตี ตีรัวๆ ตี ตีรัวๆ มันเข้าน้อยอ่ะ damage เข้าห้า เข้าหกอ่ะ ก็ตีมันตายได้อยู่ฮะ นี่ไง drop เป็นกระโหลกป่ะ ไม่ drop อ่ะ drop แต่อันนี้หรือเปล่า drop เป็นลูกตามันนี่ไง drop แต่ลูกตาฮะ อืม แล้วก็ไม่เจอวัวป่ะ วัวมันหายาก โอเค ผมเจอแล้ว ผมก็ทำการวิ่งพามาแล้วกันนะ ผมเจอตรงนู้นเลยไกลๆ <laughs> กว่าจะเจอมันเจอแค่หนึ่งตัวเองอะวัวโหแม่งทำไมมันหายากจังเลยครับวัวใน modpack อันนี้ โอเคขึ้นก่อน เอ้ย ขึ้นสิ เอาไว้ใน <laughs> เล้าไก่ก่อนแล้วกัน โอเค ผมว่าพอแล้วฮะ คลิปนี้คืออัดมานานมากๆแล้วฮะ นั้นก็เอ่ อปิดคลิปดีกว่าเออแต่แปลงร่างไปกอก้อนปิดคลิปฮะ กอก้อนอยู่นี่โอเคกดแปลงร่างเลยละกัน โอเคฮะก็ทางงานสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย